สำหรับ Leo Messi นะครับ ตอนนี้ฟันธงเลยนะครับว่าจะย้ายไปทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอนนะครับ และเป็นอย่างไรนะครับ ข่าวสารนี้มาจากไหนข้อมูลแท้จริงจริงเท็จขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่ก็คือช่อง The Master Seed Channel นะครับ วันนี้มาถึงในประเด็นของเมสซี่นะครับ เมสซี่ตอนนี้นะครับ ฟอร์มตกนะครับ เล่นกับบาร์ซ่า ไปที่ไหนก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ เลยคิดว่ามีข่าวนะครับ ข่าวเขาเรียกว่า rumor หรือข่าวลือนะครับว่า Leo Messi ตอนนี้อาจจะย้ายทีมนะครับ และผมเชื่อว่าทีมที่เป็นไปได้มากที่สุดคือทีมอะไรครับ
ตอนนี้นะครับ เป็นการวันนี้แล้วเราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับของอ่า
ครับ
เมสซี่
ครับ
เลโอเนลเมสซี่เจ้าของฉายาเบอร์สิบแห่งทีมคัมป์นูนะครับ
ครับ
ตอนนี้มีหลายๆสื่อหลายๆข่าวฟันธงว่าเมสซี่อาจจะเก็บกระเป๋าไปกวยเงินที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
พรีเมียร์ลีกแล้ว
ก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
ทำไมถึงผมทำไมถึงว่าต้องว่าเป็นแมนซิตี้เพราะว่าในหลายข่าวตัวเนี้ยทีมแมนซิตี้ขอเจรจาเขาเรียกว่าประเด็นแรกคือแมนซิเจรจาจะต่อสัญญากับเควินเดอบรอยน์แต่จะลดค่าเหนื่อยของเควินเดอบรอยน์ลง
ครับ อืม
ซึ่งทำให้เควินเดอบรอยน์เนี่ยอ่ายังจะไม่ตัดสินใจที่ต่อสัญญากับแมนซิตี้
แมนซิตี้
มันก็เลยมีประเด็นเชื่อมโยงไปที่ว่าทีมแมนซิตี้อาจจะกันเพื่อให้เมสซี่เข้ามาอยู่ในทีมก็ได้เพื่อว่าเพื่อการค่าเหนื่อยของ
ครับ
เมสซี่
อันนี้เป็น rumor นะครับ
เป็น rumor เป็นข่าวลือ
ครับ
และตอนนี้คือก็มีประเด็นอีกหลายประเด็นที่ว่าเมสซี่น่าจะมาอยู่กับเจ้านายเก่าเขาคือเป๊ปกวาร์ดิโอลา
ครับ คนที่ปั้นเขาขึ้นมาด้วย
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ทีมที่สามารถกล้าจ้างเมสซี่ได้ก็พวกแมนซิตี้นี่คือได้แน่นอนของ
ครับ
ของของระดับของชีคมูฮัมหมัด
แล้วก็ ปารีส
ปารีสแล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งมีทีมในฝันที่เขาอยากจะให้เจอกันก็คือเมสซี่เนย์มาร์และก็เอ็มบัปเป้ที่ปารีส
ครับ
ตอนนี้คือข่าวประโคมประโคมหนักมากว่าเมสซี่จะต้องย้ายทีมแน่นอน
ครับ
อันดับหนึ่งเขาให้อยู่ที่สโมสรเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้
ครับ
อันดับที่สองคือทีมปารีส
ครับ
เนื่องจากทั้งสองทีมครับมีเจ้าของทีมเป็นชาวอาหรับ
ครับ
คือเจ้าของธุรกิจของพวกชิคอะไรพวกนี้
ครับ
ผมคิดว่าเมสซี่เป็นนักเตะที่ถือว่าที่เขาออกมาครั้งแรกต้นแรกว่าเขาน่าจะย้ายทีมแต่ผมว่าน่าจะย้ายแน่นอน
อืม อืม
เพราะว่าตอนนี้ฟอร์มกับบาร์เซโลน่าค่อนข้างบูดพอสมควรแล้วก็
ครับ
นักเตะที่เล่นกับเขาอ่ะมันเริ่มที่จะหมดไอเดียหมดไฟแล้วถึงแม้ว่าบาร์ซ่าจะจะชนะ
ครับ
ที่ข้างต้นสี่ประตูต่อศูนย์ก็ก็จริง
ครับ
เมสซี่ยิงสองลูก อองตวนคริสมันยิงสองลูกแต่ผมคิดว่าเป็นฟอร์มที่บูดมากสำหรับเมสซี่ในปีนี้
ครับ ครับ
แต่ผมฟันธงเลยครับว่าเมสซี่น่าจะย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้
ครับ
ฟันธงน่าจะย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้สูงมาก
ครับ แล้วแถมตอนนี้ฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เพราะ ใช่ครับ
สกอร์ก็ไม่ดีด้วย มาแค่มาดีเอาตอน
ตอนช่วงหลัง
ใช่
ช่วงหลังแล้วก็การส่งสัญญาณที่แมนซิตี้จะต่อสัญญากับเควินเดอบรอยแต่ไม่เพิ่มค่าเหนื่อยให้กับเดอบรอย
ครับ
ตอนนี้เดอบรอยอยู่กับแมนซิตี้ได้อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์
ครับ
แต่เควินเดอบรอยเขาต้องการที่มากกว่านั้นในการต่อสัญญาฉบับใหม่
ครับ
แต่แมนซิตี้ไม่ยอมที่ว่ากำลังดึงไว้จะไม่ให้เกินนี้หรือว่าอาจจะต่ำกว่านี้เพื่อเปิดทางให้กับแมนเพื่อเพื่อเปิดทางให้กับเมสซี่เข้ามาสู่ร่วมทีม
ครับ ครับ
แต่ถ้ามีการเพิ่มค่าเหนื่อยปุ๊บเสร็จอาจจะเป็นการที่ใช้เงินค่อนข้างสูงพอสมควรในการจ่ายค่าเหนื่อยของนักเตะระดับท็อปๆอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเป็นการเชื่อมโยงของการย้ายทีมของเมสซี่เพื่อมาอยู่แมนซิตี้
อืม ครับ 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 ครับ
แต่มีอีกทีมหนึ่งที่ทุกคนอยากเห็นมากก็คืออ่าเมสซี่ย้ายมาอยู่ปารีสเพื่อเล่นกับทีมเพื่อเล่นกับเนย์มาร์แล้วก็เอ็มบัปเป้
ครับ
แต่ในวัยของเมสซี่ผมคิดว่าถ้ามาอยู่พรีเมียร์ลีกอาจจะมาเป็นดาวดับก็ได้
ครับ
แต่ในด้านธุรกิจในด้านการขายเสื้อผ้าผมว่า
อาจจะเป็นดาวรุ่งตรงนี้
ดาวรุ่งแต่ถ้าเมสซี่ไปอยู่ปารีสผมว่ายังไงเขาก็เป็นเทพเพราะว่าสไตล์ของ
ครับ
ที่ฝรั่งเศสอะบอลมันช้า
แล้วผมว่าอันอันนี้จะเป็น อี พี หน้า
อี พี หน้าครับแต่เราต้องก็ต้องมาดูกันว่าเมสซี่จะไปตรงไหนแต่
ครับ
อี พี นี้ผมฟันธงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะมาแมนซิตี้ในไม่ช้านี้
ครับ เพราะว่าฟอร์มการเล่นด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าแก่แล้วอ่ะครับ
แต่ในยังไงเมสซี่ก็น่าจะมาน่าจะเป็นซัมเมอร์ซัมเมอร์หน้า
ครับ ซัมเมอร์หน้า
แต่คือในรอบนี้คงเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ อ่า โค้ชเต้มีคำถามสุดท้ายไหมครับสำหรับ
คำถามของผมนะครับผมอยากให้แฟนช่องเราหรือว่าแฟนฟุตบอล
สาวกช่อง
สาวกสาวกช่องหรือว่าแฟนฟุตบอลที่เป็นขาจรช่วยมากด sub กดกด sub ให้เรากดไลค์กดแชร์ให้เราผมอยากว่าท่านอยากให้อ่าเจ้าของฉายาเบอร์สิบคำนูนแห่งบาร์เซโลนา
<laughs> อ่า ครับ
เจ้า Leo Messi อยากให้สายทะลวงไส้เนี่ยไปอยู่กับทีมอะไรอยากให้ท่านโพสต์แสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์นี้ครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็สุดท้ายคือกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ครับ
ก่อนใครนะครับ หลังเที่ยงก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับฟุตบอล สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ